สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่เกี่ยวข้องกับดาวเกตค่ะ วันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ จนถึงวันที่ 23 พฤษภาคม เป็นเวลาประมาณ 2 เดือนนะคะ ดาวเกตจะอยู่ในเรือนที่ 12 ของคุณก็คือเรือนวินาศนั่นเอง ชื่อมันอาจจะน่ากลัวนะคะ ดาวเกตอยู่ในเรือนนี้ส่งผลดีค่ะ เขาบอกว่าดาวเกตนะคะ ในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยจะมีความพิเศษนะคะ มากกว่าดาวดวงอื่นๆ ดาวเกตเนี่ยเป็นหางส่วน ดาวราหูเป็นส่วนหัวค่ะ มีไพ่4ถ้วยกับ4ดาบนะคะ การสงบนิ่งบางอย่างเพื่อดูความรู้สึกของตัวเองนะคะ เพื่อการปล่อยวางได้เช่นเดียวกัน โอเค ขอ2ใบสุดท้ายให้กับชาวลัคนาราศีกันนะคะ โอ้ นะคะ มีไพ่6ดาบขึ้นมาด้วย โอเค มาดูก่อนว่าดาวเกตเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับด้านไหนนะคะ เกี่ยวข้องกับด้านจิตวิญญาณ สิ่งเร้นลับนะคะ สิ่งที่เหนือการควบคุมนะคะ สัมผัสพิเศษ Sixth Sense ลางสังหรณ์ หรือว่าเกี่ยวข้องกับด้านความศรัทธาศาสนาความเชื่อนะคะ ได้เช่นเดียวกัน แล้วเรือนที่ 12 เรือนวินาศเนี่ยเกี่ยวข้องกับด้านไหน เกี่ยวข้องกับด้านความลับ สิ่งที่ซ่อนอยู่ จิตใต้สำนึกนะคะ จิตเบื้องลึกภายใน การปล่อยวาง หรือว่าการแยกตัวออกมาจากสังคมก็ได้นะคะเนี่ยมันมีไพ่เนี่ยของ4ดาบนะคะ กับ4ถ้วยมันขึ้นมา คืออยากจะอยู่อย่างสงบ อยากจะอยู่อย่างเงียบๆนะคะ ยังไม่อยากจะวุ่นวายกับใครนะคะหรือว่าคุณกำลังมีสตินะคะ กับตัวเองเพื่อการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างครั้งสำคัญ มีไพ่ของการตัดสินใจขึ้นมาเนี่ย คือไพ่ Judgment นะคะ มันเป็นไพ่เมเจอร์หลักที่ขึ้นมา1ใบนะคะ เท่านั้น 1 ใบถ้วนนะคะ Judgment มีผลอย่างไรนะคะ ข้อแรกเลยมีการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอาจจะอยากรู้สึกปลีกวิเวกออกมา อยากที่จะทำจิตใจให้สงบนะคะ ก่อนการตัดสินใจก็ได้นะคะ เป็นไพ่ของการวิเคราะห์บางอย่าง ไพ่4ดาบขึ้นมาค่ะ 4ถ้วยนะคะ เป็นไพ่ของการ meditation คือการนั่งสมาธิได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วเรือนวินาศเนี่ยความหมายใกล้เคียงกันเลยนะคะ คือการปล่อยวางเพื่อเริ่มต้นใหม่เนี่ย เป็นไพ่ของ judgment การเริ่มต้นใหม่ได้ หรือว่าเป็นไพ่ของการมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาแล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนะคะ เช่นนะคะ การออกไปอยู่ในจุดจุดใหม่ มีไพ่6ดาบขึ้นมานะคะ คือการได้หลุดออกมาเพื่อเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ คนรักใหม่ งานใหม่ ที่อยู่ใหม่ นะหรือว่าการเดินทางไกลนะคะจะใกล้ไกลได้นะคะมีไพ่6ดาบขึ้นมาค่ะแต่ว่าออกมาจากจุดเดิมที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคะ6ดาบขึ้นมามีไพ่ของ1กระทาแบบเนี้ยนะคะโอกาสใหม่ๆในการใช้ชีวิตจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตเวลามี1เลข1ขึ้นมานะคะมันคือจุดเริ่มต้นในเรื่องบางเรื่องแล้วไม้เท้าเนี่ยมันคือหน้าที่ภาระความรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องการงานได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะได้ไปทำงานที่ใหม่นะคะใครที่สมัครงานไว้อยู่แล้วเป็นงานที่คุณรู้สึกว่ามันถูกจริตกับเรามันเป็นงานที่ใช่สำหรับคุณนะคะมีไพ่2ถ้วยเนี่ยมันขึ้นมานะคะข้างใต้กันเลยหรือว่าการที่คุณเนี่ยได้พบเจอกับโชคชะตานะคะใหม่ๆในด้านการทำงานพบเจอใครที่ชักชวนคุณให้มา ทำงานร่วมกันนะคะมีไพ่เนี่ยคิงถือไม้เท้าขึ้นมาด้วยเจ้านายให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะคุณกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับด้านการงานโปรเจกต์ใหม่งานใหม่นะคะสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยทำมาก่อนก็ได้นะคะแล้วคุณจะต้องเรียนรู้กับมันนะมีไพ่ของการเรียนรู้ขึ้นมานะมีไพ่ของ8เหรียญนะคะมีไพ่ของ Seven of Wands เนี่ยนะคะเป็นไพ่ของอุปสรรคในด้านการทำงานแต่ว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาแล้วดีนะ7ไม้เท้านะคะหมายถึงว่าคุณจะผ่านพ้นไปได้นะคะจากความสามารถของตัวคุณเองเนี่ย7ไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของ เหรียญขึ้นมาอลิสขอด้านการเงินก่อนความรักนะคะ มีไพ่ของเหรียญขึ้นมาเนี่ยคือไพ่8เหรียญกับควีนถือเหรียญนะเป็นเหรียญที่ดีมากเลยนะคะโดยเฉพาะ8เหรียญเนี่ยใครที่ทำงานพิเศษนะคะงานพิเศษในที่นี้เนี่ยเป็นงานเฉพาะทางนะคะงานรายได้เสริมรายได้พิเศษหรือว่างานที่จะต้องใช้ความสามารถทักษะบางอย่างของตัวเองมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จควีนถือเหรียญเนี่ยก็ขึ้นมานะคะหมายถึงว่าการเจรจางานที่ประสบความสำเร็จคุณอาจจะได้ลูกค้าที่ อาจจะมา support เกื้อกูลคุณนะคะมาให้การเอ็นดูอุปถัมภ์คุณได้ใครต้องการที่จะเริ่มทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อตนเองนะคะเกี่ยวกับสายงานงานเฉพาะทางแบบเนี้ยโอกาสดีมากๆนะคะมีไพ่1ไม้เท้านะคะควีนถือเหรียญแล้วก็8เหรียญนะคะขึ้นมามีไพ่ความรักนะคะคือไพ่ถ้วยนะคะเป็นไพ่2ถ้วยขึ้นมาเนี่ย คุณกำลังจะได้พบเจอในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าถูกชะตากับคุณเจ้านายที่ใช่สภาพแวดล้อมการทำงานที่ใช่นะหรือว่าเป็นความรักนะคะเป็นเพื่อนที่สนิทเพื่อนที่รู้ใจแล้วบุคคลนี้อาจจะให้คำปรึกษาคุณในบางเรื่องหรือว่าอาจจะมีการทำกิจกรรมร่วมกันหรือว่าไปท่องเที่ยวร่วมกันได้ค่ะมีไพ่ของ6ดาบเนี่ยขึ้นมามีไพ่ของ4ดาบขึ้นมาด้วยนะคะหมายถึงว่าเป็นทริปสั้นๆนะคะอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปท่องเที่ยวร่วมกับครอบครัวหรือว่าคนที่คุณรักอาจจะเป็นเพื่อนสนิทก็ได้นะคะ2ถ้วยขึ้นมาเนี่ยแล้วก็4ดาบขึ้นมาพร้อมกันด้วยนะการท่องเที่ยวในทริปสั้นๆค่ะ Judgment นะคะ ใครที่เป็นสายมูต่างๆนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้สมหวังอย่างที่คุณอธิษฐานเอาไว้แล้ว เรือนวินาศเนี่ยนะคะ กับ Judgment มันมาพร้อมกันแบบนี้นะคะ ดาวเกตอยู่ในเรือนที่ 12 แบบนี้อีกนะคะ สิ่งที่อาจจะเป็นเรื่องเหนือธรรมชาตินะ เป็นเรื่องที่คุณอธิษฐานเอาไว้ บนบานศาลกล่าวเอาไว้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จค่ะ ไพ่ Judgment ขึ้นมา อลิสขออีก 3 ใบนะคะ Hierophant เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง Hierophant นะคะ หรือว่าเป็นไพ่ของการเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องบางเรื่อง มีไพ่ของโอกาสทางด้านการทำงานขึ้นมาเนี่ย คือไพ่หนึ่งคทานะคะ Hierophant อย่างเงี้ยมันขึ้นมาพร้อมกัน คุณอาจจะมีเกณฑ์การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เกี่ยวกับสายงานหรือว่าเกี่ยวกับการทำเงินของคุณนะคะ เป็นไพ่ของการเรียนการศึกษาต่อได้เช่นกันนะ มีเกณฑ์ได้รวมกันเป็นครอบครัวนะคะ ไพ่ใบนี้ คุณอาจจะได้พบปะญาติพี่น้องนะคะ มิตรสหายที่คุณเนี่ยไม่ได้คุยกันมาเนิ่นนานนะคะ แบบเข้ามาแบบกระทันหันนะคะ มีการนัดกินข้าวอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะมีการพูดคุยสังสรรค์ในหมู่ครอบครัวที่คุณน่ะไม่ได้พบเจอกันมานานได้นะคะ Hierophant ขึ้นมา เกี่ยวกับทางด้านพระก็ได้นะคะ ศาสนาพิธีกรรมบางอย่างนะ ไพ่ใบนี้เนี่ยมันคือคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปทริปแสวงบุญ ไปเข้าวัดฟังธรรมแบบกระทันหันค่ะ แบบไม่คาดคิดคาดฝันขึ้นมาเนี่ยมีไพ่ของการเดินทางนะคะ 8 ไม้เท้าขึ้นมา 8 ไม้เท้าเนี่ยนะ เป็นไม้เท้าที่ชอบที่สุดนะคะหรือชอบที่สุดเลย มันคืออุปสรรคที่ติดขัดสำหรับคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักเนี่ย มันจะมีเหตุที่ได้คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นเนี่ย ไม้เท้า อันนี้เขาเปรียบเทียบเป็นไม้เท้านะคะ เรียงตัวกันสวยมากๆเลย มันหมายความว่าการงานที่ยุ่งเหยิง อุปสรรคที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณเนี่ย มันจะผ่านพ้นแล้วก็คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น ไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่มีระยะทางนะคะ การเดินทางไกลโดยเฉพาะการเดินทางโดยเครื่องบิน ใครที่รอวีซ่านะคะ ทุกประเภทอยู่มีโอกาสที่จะได้ ใครรอที่จะไปเรียนต่อนะคะ มีไพ่ Hierophant ขึ้นมาเนี่ย เรียนต่อการไปท่องเที่ยวนะคะ มีเกณฑ์ได้เช่นกัน กำลังจะได้รับข่าวดีในเรื่องบางเรื่อง ไพ่8ไม้เท้าเนี่ย มีคนยกหูโทรศัพท์อีเมลนะคะ ได้รับข้อความจดหมายบางอย่าง แล้วทำให้คุณน่ะรู้สึกดีใจมากๆนะคะ 8ไม้เท้าได้ทุกเรื่องนะคะ งานเงินความรักได้ ถ้าเป็นความรักเนี่ยก็ส่วนใหญ่รักออนไลน์นะคะ 8ไม้เท้าค่อนข้างที่จะเด่น หรือว่าเป็นความรักที่เป็นระยะทาง มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ รักทางไกล ไพ่6ถ้วย 2ถ้วยขึ้นมา 6ถ้วยขึ้นมานะคะ การได้พบเจอใครบางคนเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นแบบความรักแบบพิศวาสลุ่มหลงอย่างเดียวนะ เวลา6ถ้วยมันขึ้นมานะคะ พบเจอเพื่อนเก่าๆ ส่วนใหญ่มันเป็นสิ่งเก่าๆนะแล้วเรือนวินาศเนี่ยนะคะ ดาวเกตอยู่ในเรือนนี้เนี่ย คุณอาจจะได้พบเจอใครบางคนที่คุณนะรู้จักกันมานานนะเช่น เพื่อนสมัยเรียน คนในครอบครัวอย่างเงี้ย แล้วเข้ามาอาจจะมีการสังสรรค์กันนะคะ ไปทำกิจกรรมร่วมกัน2ถ้วยอย่างเงี้ย มีการเกณฑ์การเดินทางร่วมกันนะ ได้เช่นกันค่ะ เป็นคนในครอบครัวก็ได้ 6ถ้วยขึ้นมาเนี่ย เข้ามาแบบเซอร์ไพรส์แล้วทำให้คุณสบายใจ วันนี้จบแล้วนะคะ กับชาวลัคนาราศีกันย์ขอบคุณค่ะ